มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงหนึ่งวันกับการทำการแสดงว่ายายสาแต่งหน้าไปจักหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออหน้าแรกนะคะยายสากสิแต่งหน้าตลกออกช่วงตลกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่งหน้าตลกยายสานี่บ่ได้ใส่หยังหลายค่ะพี่น้องเออใส่แค่อ่ารองพื้นสกอตเบอร์เก้าแล้วก็สอแขกสองอย่างซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะขีดขีดเขียนเขียนไปพี่น้องค่ะเออเฮาเล่นตลกบ่ทันได้เก่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาหน้าตาคาไปก่อนเออแองออกไปคนเห็นหน้าคนก็สิได้หัวขวดโลดค่ะพี่น้องค่ะเออนี่อันนี้คือหน้าแรกที่พี่น้องเป็นจังไหน <laughs> เออผู้ละคนถามว่าแม่นยายจ๋าเปลืองเครื่องสำอางบ่เบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้องครับมานี่พอเล่นตลกลงมาแล้วค่ะพี่น้องลบหน้าเตรียมพร้อมขึ้นกับน้องอาอายอีกค่ะพี่น้องค่ะขึ้นกับน้องอาอายยายสากสิแต่งเป็นผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลบหน้าตลกออกบัดนี้ก็ลงแป้งนะคะก็สิใส่อ่า อายไลเนอร์เนาะพี่น้องเนาะขีดขีดขีดเป็นฮอยตีนกาฮอยตีนไดโนเสาร์พี่น้องค่ะก็สิเปลี่ยนจากหน้าขาวๆเป็นผู้เฒ่าบัดนี้พี่น้องเออเบิ่งเอาโลดพี่น้องอันนี้คือหน้าที่สองเด้นี่มุจะว่าข่อยสิเปลืองเครื่องสำอางปานใดเออขีดขีดไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะครับเฮาก็ต้องคงเอกลักษณ์ของเจ้าของไว้เนาะพี่น้องเนาะเอกลักษณ์แม่ยายสาก็คือการแต่งผู้เฒ่าเนาะพี่น้องผู้เฒ่าแต่งแบบใดยายสาก็แต่งแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเออเอาแป้งใส่คอเอาแป้งใส่หน้าคือจังผู้เฒ่าบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องแต่งเรียบร้อยแล้วก็สิพร้อมขึ้นนะคะไปดูแลน้องอาอายค่ะพี่น้องค่ะเออมานี่ลงมาบาดนี้เปลี่ยนอีกหน้าที่สามบาดนี้พี่น้อง <laughs> เออเฮาก็สิลบหน้าบัดนี้อันนี้เฮาก็สิใส่คลีนซิ่งลบหน้าเนาะพี่น้องเนาะลบหน้าให้มันร้อนคักๆเออร้อนคักๆผู้ใดจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะพอลบหน้าแล้วแล้วเฮาก็สิเฮ็ดให้หน้าเฮาแห้งก่อนแต่งหน้าทุกครั้งนะคะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่บอกว่ายายสาเป็นหยังแต่งหน้าเป็นหยังรองพื้นคือบ่ก่อนอาเทเฮาต้องลงไพรเมอร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ลงไพรเมอร์แล้วยายสาก็ค่อยสิเป็นลงรองพื้นนะคะพี่น้องค่ะเออลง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 จำจำจำตบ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 ไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะลงรองพื้นแล้วก็สิมาลงเป็นแป้งอัดแข็งเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแป้งพับนั่นนะคะนะคะยายสาสเต็ปแต่งหน้ายายสาบ่ยากค่ะพี่น้องค่ะเออแล้วก็ยายสาจะคือแต่งหน้าเก่งแท้ว่าซั่นผู้ละคนว่าจะไปเรียนไม่ใส่บ่ได้เรียนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำ YouTube นี่แหละเออพอเฮาลงแป้งลงหยังเรียบร้อยแล้วเฮาก็ยังงี้เลยค่ะบล็อกตาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาบล็อกสีม่วงออกชมพูจริงใจจริงใจนะคะเฮาก็สิบล็อกตาขั้นตอนแรกก็คืออ่าลงรองพื้นลงแป้งนะคะบล็อกตากรีดอายไลเนอร์เขียนโครงเขียนคิ้วค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละอืมเฮ็ดไปโลดพี่น้องค่ะแนวใดมันขึ้นมาเฮาสิงามเฮาก็เฮ็ดไปโลดเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดตามสเต็ปปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเออ เออผู้ลางคนก็ว่าเอ้ากระจกมาคือเจ้าแท้แม่ยายสาพะนะบ่คือจังไดเนาะเออข้อยก็เลือกอันมันคือเจ้าของนี่ล่ะนี่ค่ะพี่น้องคะเออแป๊บเดียวผ่านไปนะคะ อันนี้เฮาก็กำลังสร้างโครงดังเฮาใหม่เนาะพี่น้องเนาะเออได้คิ้วได้ตาได้โครงดังกรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วเฮาก็สิติดขนตานะคะพี่น้องคะเออเพื่อความสะพรึงเนาะพี่น้องเนาะติดขนตาซ้ายติดขนตาขวานะคะ พี่น้องเอออย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะขนตานี่ยายสาตะกี้บ่มักบ่มักใส่บัดนี้พอลองมาใส่แล้วงามซะเด้ <laughs> นะคะพอเฮาติดขนตาแล้วเราเฮาก็สิมาเก็บกรอบหน้าให้หน้าคมหน้าเรียวนะคะพี่น้องคะเก็บกรอบหน้าแล้วก็ปัดแก้มนะคะแล้วก็ทาลิปสติกค่ะพี่น้องคะอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เอามานี่เฮ็ดเรียบร้อยเบิดสุอย่างแล้วบ่ว่าสิเป็นเขียนคิ้วบอกตาทาแป้งทาลิปสติกเอา finish look ก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะมักบ่พี่น้องคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ